Piano and Mona family. Piano and Mona family. สวัสดีค่ะวันนี้น้องเปียโนกับน้องโมนาจะไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
บอกละมั่งเนี่ย
เด็กๆ ว้ายนี่ไง เราจะไป ดูแสดงนกเพนกวินกันก่อน นะคะ ไม่จำไม่ได้ค่ะ มันมี ว้าย อ่ะมีน้องหมามาด้วยเหรอคะเนี่ย
หมาตุ่นหมาตุ่น
ที่เช่ารถนะจ๊ะ เราจะไปดูรถกอล์ฟกัน แม่พาไปดูรถเช่ารถกอล์ฟ ดูซิว่าเราจะไปรถกอล์ฟหรือไปรถราง
เราจะไปรถรางนะคะทุกคน
ไม่ต้องมา
เพราะว่ารถกอล์ฟอ่ะ2 ชั่วโมงแรก 500 บาท เราเที่ยวไม่พอแน่ๆเลย
ลงมา
เราจะไปรถรางกันค่ะ
เราจะมาซื้อตั๋วรถรางกัน ตอนนี้เราก็ได้บัตรแล้วจ้า บัตรขึ้นรถราง
ถ้าดูดีๆจะเห็นหน้าผากเขาดูใส่ ส่วนคนที่สองได้เป็นชะนีมือขาวเราจะสีน้ำตาล
ไหนดูชะนีเห็นชะนีไหม
ใส่
ไปเลย
ให้น้องๆเนี่ย
เดี๋ยวมา
ได้มีการปรับตัวนะครับเข้ากับสภาพอากาศในบ้านเราเท่านั้นนะครับ เพราะว่าน้องๆเพนกวินฮัมโบเนี่ยจะต้องมีการตากแดดทุกวันนะครับ
เปิดพัดลมให้น้องด้วย น้องโมนา <laughs>
ข้างข้างนึงไหมหน้าไปหาพี่
หันหน้าไปหาพี่ <laughs> พี่น่ารักมากค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Penguin. แม่มันเดินเหมือนคนเลย
เดินเหมือนคนไหม นกเพนกวินมาแล้วทุกคน สามตัวแรก
นะครับวันนี้คือชมหน้าตานะครับของเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบของเรานั่นเองนะครับ เพนกวินทั่วโลกจะมีทั้งหมด 17 สายพันธุ์นะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็มีเขตอาศัยส่วนใหญ่ก็เยอะนะครับการทำความสะอาดพื้นรองเท้าเบื้องต้นนะครับ เชิญและด้านในสนใจอยากชมน้องๆเพนกวินเราสนใจเชิญนะฮะกับกิจกรรมคอนเด็กเพนกวินเรานั่นเองนะครับ รอบนี้นะครับ บ่าย 2 โมงนั่นเองนะครับ นะครับเชิญนะท่านใดอยากป้อนอาหารเชิญนะคีบหางปลายื่นส่วนหัวปลาให้เพนกวินนะครับเพนกวินจับปลาแล้วเราปล่อยนะครับง่ายๆนะครับ ถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับของเพนกวินฮัมโบอยู่ในแถบประเทศชิลีกับเปรูนะในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับพวกนี้จะขุดโพรงนะครับในการทำรังวางไข่นะครับ จะไข่ครั้งละประมาณ 1-3 ฟองโดยเฉลี่ยนะครับแต่มาตรฐานในการฟักไข่ของน้องๆเพนกวินจะอยู่ที่ครั้งละ2ฟองนะครับ ระยะเวลาในการฟักไข่อยู่ที่ประมาณ 40 นะครับไม่เกิน 45
อ่ะเราจะไปดู
คาปิบาร่า
<laughs> อะไรนะ
คาปิบาร่า
กะปิปลาร้า
คาปิบาร่า
ไปดูกันเลยเราจะเจอหรือเปล่า
Let's go!
ใช้เวลาประมาณ 20
ไปดูกัน ไปดูกันกะปิปลาร้าโมนา โมนาเราจะเจอคาปิปลาร้าแล้ว
นี่เหรอเขาเรียกว่านี่เหรอ
ไหนอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ ใช่ไหม
นั่นไงไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้นตรงช่องนู้น เราเจอแล้วค่ะทุกคน คาปิบาร่า โหเด็กๆไม่รอเลยอ่ะเด็กๆรีบอ่ะ เด็กๆรีบดูกะปิปลาร้า
อย่าไปจับ
ไหนไหน ไหน เฮ้ยเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงช่องนู้น
แม่
นี่ไง คาปิบาร่า
เอาต้มไป
กะปิปลาร้า
เอาต้มไปวางบนหัวมันก็ได้นะ
ไหนน้องๆนี่ไงตัวมัน
Capybara.
มันหน้าเหมือนอะไรอะหน้าเหมือนหนู
ลงไปเล่นน้ำหน่อยไปโน ไปเล่นกับมัน
ด้าเขียว วิน่ากลัว น้องนอนแช่น้ำ
Green anaconda.
อนาคอนดา
มันตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยมันมีลูกด้วยเหรอ พามาดูอีกรอบ
มีใครลงให้อาหารยีราฟไหมครับ มีไหม โอเค
นี่อยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้น้องยีราฟ แดดร้อนลูกมา Oh no! มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
Giraffe.
อย่าจับนี่นะร้อนเด็กร้อน
แล้วก็จระเข้
นี่นะคะ
นี่ทุกคนน้องเป็นจะไปดูม้าลายนะคะ
เฮ้ยสิงโต ลูกดูสิงโตไหมเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเข้าไปเนี่ย
ไหน อุ้ย นู่น
มันยืน action อยู่นะนอน action อยู่นะ
นี่ทุกคนน้องเป็นเราเห็นสิงโตด้วย นี่ทุกคนมาเลย Zebra.
น้องม้าลาย น้องม้าลาย
ไปดูสิงโตกันนะคะนี่ทุกคน
ไปเลย น้องกวาง
Reindeer.
นั่นจะเป็นนกกระจอกเทศนะคะ อยู่โซนนู้นเลยเนี่ยตรงข้ามกัน ตัวใหญ่มาก
Ostrich.
วิ่งไปดูน้องสิงโตสิ อ้าวมันนอนเหรอ ไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
Lion.
อ้าวใครขับรถเนี่ย
Let's go!
ก๋วยเตี๋ยวกัน กินอาหารกันตอนนี้ ไปเลย โมนาก็ง่วงนอนแล้ว
นี่หนูลองที่จริงหนูยังไม่ได้
นะจ๊ะทุกคนก็เลยหาของกินนี่เลย ได้น้ำโค้กมาเล
น้ำหก
ย เชิญจ้า
หนูเอาขวดนี้ให้แม่เอาขวดนี้
นั่งอยู่ริม
แม่ให้แม่ขวดนี้ให้พี่ขวด
คลอง
นะคะ
ของน้องมาเป็นอะไรคะ
เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดนะคะ
อร่อยอร่อย
ฮะ อร่อยไหมอร่อยของเปียโนเปียโนไม่ได้สั่งแต่เปียโนมาแย่งแม่เฉยเลย
Hungry.
ปรุงก่อนสิคะไอชิมก่อน โอเค น้องละมั่ง
น้องมาม่าหิว
น้องหิวน้องหิว
Antelope.
เดินไปเอาดีกว่า น้องหิว นี่ไงเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนน้องมะนาวมา มันจะไปไหน เปียโนเข้าไป เปียโนโมนาหันหน้ามาหันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาหันหน้ามา กันจ้า ตามกันไปเลยโมนา หมดแรงหรือยัง <laughs> โมนาหมดแรงโมนาง่วง ตรงนี้มีอะไรคะ เดินไปดู อะไรคะ อ้าวมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
มาม่าเต็มเลย
ปลามั่ง
แต่มั่ง Antelope มาม่า
เป็นไงสนุกไหมคะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากอยากกินไอติมมาก
ไปกันเลย เป้าหมายของเราก็คือการดำน้ำ ช้างเล็ก
ทางดำน้ำได้แต่ปลาดำไม่ได้ใช่แล้วค่ะ
ที่นี่ที่เดียว
ซ้ายมือมองต้องสูงนะครับ คือข้าง5
เดี๋ยวเราไปดูช้างกัน
ถ่ายรูปกับช้าง
Elephant
ครับท่านใดเคยไปชมการแสดงโชว์ช้างตามสถานที่ต่างๆครับตามช้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างเด็กควานช้างชุดม้าช้างรอบช้างตะไวเกตมันก็จะเป็นความสามารถของช้างแต่ละเชือกนะครับและทุกการแสดงในวันนี้นะครับก็จะเป็นการว่ายน้ำการดำน้ำของช้างเท่านั้นนะครับ ซึ่งการว่ายน้ำหรือว่าการดำน้ำของช้างนะครับมันเป็นชีวประจำวันของช้างอยู่แล้วครับทุกวันนะครับช้างก็จะมีการว่ายน้ำเล่นน้ำเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับท่านใดที่จะลงรับชมข้างล่างทางลงข้างล่างทางด้านซ้ายมือของเราก็จะไปของทางนะครับได้เลยนะครับ
เอ้ยอะไรมันนะ
เกิดการพันธุกรรมได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
Elephant.
ถึงปัจจุบันนี้อายุ 20 ปีแล้วนะครับ ท่านใดที่จะลงรับชมในทางลงก็จะอยู่ด้านล่างทางลงด้านล่างทางด้านซ้ายมือนะครับรับชมฟรีไม่เสียค่าบริการใด
มาแล้ว เปียโนโมนา เปียโนโมนานะ
น้ำนะครับดำน้ำนะครับหรือว่าว่ายน้ำนะครับลงไปในน้ำนะครับท่านจะมองผ่านกระจกและจะมองเห็นการแสดงช้างได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งรูปแบบกิจกรรมของเราตรงนี้ไม่ใช่กิจกรรมกายกรรมหรือว่าวัตถุใดๆนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงแค่ฐานว่ายน้ำหรือว่าฐานดำน้ำของช้างผ่านกระจกใสๆฐานน้ำเข้าไปเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นช้างที่อยู่ในระดับใต้น้ำได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับเชิญได้เลยครับอีก5 นาที ทำน้ำเอาอีกทีนึงอีกทีนึงรดน้ำโอ้ ปูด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 ใกล้จะตกทางแล้วด้วยเนาะนะครับ นะครับเขาเขียวครับขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพบกันใหม่รอบต่อไปครับรอบ 12:30 น.ส่วนรอบนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเปียโนโมนาบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อ้าวมีเสียงด้วย ไปให้อาหารช้างกันตรงนู้นนะจ๊ะ น้องช้าง ตัวใหญ่มาก ใช่ไหม โมนานี่มายืนตรงนี้นี่ได้ น้องช้างเสียงร้องด้วย
ปล่อยปลาไป
จริงเหรอ ไหน ว้าว น้องช้างขี้ด้วย
Oh my God.
เราจะไปดูฮิปโปค่ะ มาจับมือแม่ ปิ้ว อ่ะ น้อง โมนา
ฮิปโป ใหญ่มันเดิน
ไปเลยจ้า ข้ามสะพาน <laughs> นี่ไงมันลอยน้ำอยู่ นู่นมุดน้ำอยู่นู่น เข้า ตรงนู้น น้องหาอะไรกินกันก่อน นี่ของขายอยู่ตรงนี้
พ่อซื้อไปให้เด็กๆไปล้างมือก่อนไหมไปห้องน้ำ นี่
โมนาอยากกินไอติม แต่เป็นโนอยากกินไส้กรอกจ้า
โมนาต้องกินไส้กรอกด้วยอ่ะ
ระวังมือ
คาปิบาร่า
นี่ไงกวางป่าจะดูไหมไม่เห็นแล้วมั้ง
ตอนนี้เราขับรถมาในโซน2นะคะทุกคน ซึ่งเป็นโซนที่แบบ โอ้
<laughs>
น้องโมนาจะน็อกแล้วจ้า
ล็อกแล้ว
ยังลืมตาอยู่เลย
สะเทือนเมื่อกี้มา
ใช่
เลยอะ
ก็จะเป็นโซนที่สามารถเอารถเข้ามาได้ เราก็จะขับไปตามเส้นทางที่แบบ
แต่บางคนเขาก็เดินมานะคะ แต่บางคนเขาก็เดินมานะคะทุกคน
ตามเส้นทางนี้เลย แต่ไม่รู้เราจะเจออะไรบ้าง
เราจะเจองูอนาคอนด้าไหมคะหรือมาจากกรง
นี่พ่อพาไปดูเสือป่าเนี่ย
สะเทือนตูดอีกแล้ว
ที่ มันอยู่ในคอกอ่ะเสือ ไปดูไอ้หมู หุบเสือป่าโอ้ไม่ใช่เสือป่า
เสือป่า หุบอ๋อ มันเป็น เขานอนอยู่ในหุบแหละ
ใช่ใช่เราเคยดูอยู่จำได้
หุบเขา
ใบอ่ะ ดูแม่หนูดูบิงใบอ่ะบิง
เราใส่ลงไปข้างล่างสิ นะ
นี่ทุกคน เดินมาตรงไกลมากเลย
ไปเร็ว
ไปไปไปโอเคถึงแล้ว นี่เราเห็นลิงแล้วนะคะทุกคน
ไงอุรังอุตัง
นี่ทุกคน เห็นไหมคะ
Foreign golden.
นี่ทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคนนั่นน่ะ
ไหน ไหน ซูมได้ไหม
เห็นไหมทุกคน
น้อง ไม่ใช่น้องเนี่ยคุณยายป่ะ
มันเหมือนจะเป็นคุณยายเคี้ยวมาก
น้องลิงอยู่ข้างล่าง
หนูเจนแบบ คุณแม่
เพื่อน เอ้าอยู่ตรงนี้
ต้องที่เรียน
แม่มองไม่เห็น แม่มองไม่เห็นว่าน้องลิงอยู่ตรงนี้
น้องเปียโนจะไปเจอกันที่ ที่เสือนะคะ ที่เสือ
เสือป่า
เสือป่าค่ะแม่หนู
ไกลๆยังจะเอาเลย
แม่ หนู เสือ พี่เสือ
พี่เสือพี่เสือ พี่เสืออยู่กี่ตัวคะนะ
สอง
พี่เสืออยู่สองตัว มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะมาหาเราแล้ว
Tiger
มันมาหาเรา
อ่า
มันมาหา
โอ้มันใหญ่มากเลยอ่ะ ขี่หลังมันได้ไหมเนี่ย
ดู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  โอ้โหนี่แหละมันมาโชว์ตัวแล้วเนี่ย
พี่เสือมาหาเราอ่ะ
ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ เขาบอกว่าระวังมันขวัญเตะ
ช่างเขาตัว
ไหนเด็กๆเด็กๆเจอใคร
สิงโต
เฮ้ย
เสือ
เสือได้ไง
เออตัวนั้นนอนอยู่ ยืน
อันนี้เราดูเสือกันนะจ๊ะ
ดูดูดูตัวนู้นมาแล้ว
ตัวนั้นมาแล้วตัวบ่อยเหลือเกินนะเราอ่ะ
นี่วะ
โอ้โห
เนี่ย โอ้ยของรองเท้าสี
จ้าจ้า อ้าวน้องลิงเป็นโนยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย หน้าเหมือนกันเลยโนเอ้ย โน หน้าเหมือนลิงเลยเธออ่ะ อ้าว
อ๋อโอ้เห็นโชว์มันโชว์ตัวเนี่ย
สองตัวก็จะมา
ปกติมันนอนเนี่ย
โอ้
เรามาเจอตอนมันโชว์ตัวอยู่
ใครจะชนะ โอ้ยเขามาโชว์อ่ะ
มันถ่าย
ดูนะมัน
โมนาไปยืนตรงบันไดตรงนี้ อ้าวเขาเดินไปพร้อมกันเลย ว้าว
หัวเมียกันด้วย
ฮะ
ดูดูโอ้โห
มันจะกระโดดมาหาเราได้ไหม
มันมาโชว์ตัวแล้วเนี่ย
ไม่ได้มันว่ายน้ำไม่เป็น
ฮะ มันกระโดดมาหาเราได้ปะ
ไม่เป็น
ไม่ได้หรอก
เอาต่างคนต่างกลับหลังหันหนีกันเฉยเลย
บายบาย